วันที่ 3 ตุลาครับผม นี่ครับ มาดูรวงข้าวกันครับผม อันนี้เป็นพันธุ์ซิวเกี้ยงครับ ข้าวเขาก็จะเริ่มเต็มแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ ดูเม็ดข้าวครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็จะเริ่มใกล้เต็มที่แล้วนะครับผม นี่ครับ กำลังอวบนะครับผม นี่ พันธุ์ซิวเกี้ยงก็จะเป็นเมล็ดลักษณะนี้ครับผม อวบๆสั้นๆนะครับผม นี่ครับ ก็แตกต่างกันจากสายพันธุ์หอมภูพานครับ หอมภูพานก็จะเป็นเหมือนข้าวกอขอนะครับ เป็นเมล็ดเล็กยาวนะครับผม นี่ครับ ก็ใกล้เต็มแล้วทุกคน วันนี้ก็วันที่ 3 นะครับ นี่ครับ จากวันนี้ไปถึงสิ้นเดือนก็จะได้เก็บเกี่ยวครับทุกคน เพราะเราก็เก็บเกี่ยวช่วงปลายเดือน ปลายเดือนนี้ครับ ปลายเดือนตุลาของทุกปีนะครับผม นี่ในร่องยางพาราครับ <laughs> นี่ร่องยางก็จะรกๆนิดนึง ผมยังไม่ได้มาลงมาตัดหญ้า ลงมาตัดหญ้าเดือนละครั้ง สำหรับร่องยางพารา